เมื่อเพื่อนๆถามถึงเรื่องของเอกสารโอนลอยหรือว่าเอกสารการซื้อขายรถสิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็คือตรงนี้เลขทะเบียนตรงกันกับตัวรถไหมจังหวัดตรงไหม อ่าเลขตัวถังนะครับอยู่ตรงไหนของตัวรถหาให้เจอเช็คนะให้ละเอียดว่าตรงหรือไม่เลขเครื่องตรงหรือไม่นะลำดับต่อมาใครเป็นเจ้าของรถกันแน่นะถ้าผู้ครอบครองถ้ามีผู้ครอบครองตรงนี้รถไฟแนนซ์แน่ๆไฟแนนซ์เขามอบอำนาจเขาหมดงวดหรือยังนะอ่าตรงนี้เขามอบอำนาจมาให้เราไหมนะถ้ามีเฉพาะผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็คืออันนี้จะเป็นเจ้าของรถนะอ่าทีนี้ก็มาดูลายเซ็นตรงนี้ลายเซ็นตรงนี้เป็นลายเซ็นของใครลายเซ็นตรงนี้จะต้องตรงกันกับบัตรประชาชนถ้าหากว่าเขาเซ็นไว้นะอ่าทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของบัตรประชาชนบัตรประชาชนเราต้องดูวันเดือนปีหมดอายุด้วยนะวันเดือนปีหมดอายุแล้วก็การเซ็นการเซ็นทับเนี่ยการเซ็นสำเนาเนี่ยต้องระบุคำว่า ใช้แจ้งย้ายโอนต่อจดทะเบียนรถเท่านั้นนะต้องเซ็นแบบนี้ถ้าเซ็นซื้อขายรถโอเคจบข่าวทำอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกท่านนะขนส่งบางพื้นที่เขาไม่เอา บัตรประชาชนต้องใช้สองแผ่นเผื่อแจ้งย้ายเผื่อโอนนะสองแผ่นนะบัตรประชาชน ลำดับต่อไปใบซื้อขาย คุณนะอ่าคุณเป็นคนขายคุณก็ต้องเซ็นให้เขาว่าอ่าคุณชื่ออะไรบ้านเลขที่อะไรขายอะไรขายรถขายเครื่องยนต์หมายเลขเครื่องอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องเขียนลงไปตามนี้ด้วยวิธีการเงินสดเช็คหรือโอนอะไรก็ว่ากันไปนะลงวันที่แล้วก็เซ็นเลยตรงนี้ผู้ขายเซ็นผู้ซื้อเซ็นพยานต้องมีนะอันนี้อ่าก็ต้องเซ็นมาให้เรียบร้อยสัญญาซื้อขาย ลำดับต่อไปใบมอบอำนาจนะเจ้าของรถเจ้าของรถต้องเซ็นมอบอำนาจมานะเจ้าของรถต้องเซ็นมอบอำนาจมาไม่งั้นอ่าคนที่จะไปดำเนินการเรื่องของการโอนมันจะโอนไม่ได้ถ้าคุณไม่มอบอำนาจมาใบมอบอำนาจระวังมันจะมีวันหมดอายุตรงนี้นะถ้าเขากำกับวันหมดอายุมานะไม่น่าจะเกินหนึ่งปีนะต้องโอนให้เสร็จนะตรงนี้นะลำดับต่อไป เอกสารของกรมการขนส่งนะ เจ้าของรถต้องเซ็นตรงนี้เจ้าของรถต้องเซ็นผู้โอนนะเจ้าของรถต้องเซ็นผู้โอนมานะอันนี้ต้องเซ็นมาให้เรียบร้อยนะสำหรับผู้รับโอนก็คือคนที่จะเป็นเจ้าของใหม่เนี่ยผู้รับโอนก็คือเจ้าของใหม่นะอ่าตรงนี้ให้เขาเซ็นมาเนี่ยเจ้าของรถเซ็นผู้โอนเซ็นมาเลยเอาละนะในคลิปนี้มันก็มีเอกสารอยู่เพียงเท่านี้สำหรับชุดโอนลอยนะเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้รอชมคลิปยาวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งจ้า